ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่เป้ามันนี่สวย แค่นี้ถือว่าคุ้ม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วค่อยไปทำ เพราะว่าเพิ่นขอแม่ ที่จริงต้องซื้อ2กล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะ จ้ะ
ให้ไปตั้งแต่ อำเภอ อันนี้เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บเดียวแล้ว
จ้ะ ก็จะแล้ว นี่แหละแต่เมื่อแต่วันพี่น้องงานของเราคนนี้สิประมาณนี้เลยก็ไปที่ก็จะเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ จ้ะ
ให้ไปตั้งแต่ อำเภอ อันนี้เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บเดียวแล้ว
จ้ะ นี่แหละแต่เมื่อแต่วันพี่น้องงานของเราคนนี้สิประมาณนี้เลยก็ไปที่ก็จะเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าก็สิก็ต้องเร่งรีบแน่นอนเลย เร่งรีบ จะเช้ามาแล้วพี่น้อง รีบมากโอ้ไปซื้อขนมก็ยังซื้อมาเปล่าๆประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่
ให้ไปตั้งแต่ อำเภอ อันนี้เฮ็ดปั๊บปั๊บปั๊บเดียวแล้ว
จ้ะ เปล่ามันนี่สวย
อยากเอาอยู่
แค่นี้ถือว่าคุ้ม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วค่อยไปทำ เพราะว่าเพิ่น มันนี่จะฟ้าวให้กันพี่น้อง จะพอเนาะ สำหรับขนม
เอามันเป็นอย่าง
คลิปนี้ก็ซ้ำ
อะไรสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันว่ามันเจ้ามันจะอบรมบริบาล
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่นี่
หน้าตาคือ
จ้ะ
มาจากไทย
ท่านในกาแฟ ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่ นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเลยคนนี้สิประมาณนี้เดี๋ยวจะประชุมแล้วก็เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอันนี้ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ซ้ำ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะขอหน่อยที่กิ่งต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะร้องกาแฟ ผมกับพระในหวีเด้อพี่น้องผมกับพระในหวีพระในยังกับยัง มา มันนี่จะฟ้าวให้กันพี่น้อง จะพอเนาะ สำหรับขนม ขอหน่อยที่กิ่งต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะเต้ามันนี่สวย ท่านนี่ว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็ไปทำ เพราะว่าเพิ่นไป
หมอก็กินกาแฟจ้ะ
นี่ถ้างั้นก็เอาน้ำกับขนมกะลิก็ได้จ้ะ
มาจากไทยบัตรเทศบาลนั่นเฮ็ดดีๆเนาะบ่เคยมานี่จักเที่ย
โอ้ จ้ะแม่ ตี ลองท้องก่อนนะคะ มันนี่จะฟ้าวให้กันพี่น้อง จะพอเนาะ สำหรับขนม ก็จะเร็ว ขอหน่อยที่กิ่งต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะ ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา แต่สักเต้ามันนี่สวย ท่านนี่ว่าผม แต่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนพี่น้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็ไปทำ เพราะว่าเพิ่น เฝ้าประชุมกัน เร่งรีบประชุมนะคะ วันนี้ประชุม กินข้าวกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนจ้า ช่วงเช้านี่กินโจ๊กก่อนโจ๊กกับพี่น้องต้มเส้น อสม.เพิ่นมาประชุม ก็จะเร็ว ขอหน่อย ที่กินต้องซื้อสองกล่องแล้วที่ซื้อมากล่องเดียว นี่แหละบางครั้งก็ ช้าแน่หน่อยนึงจ้ะ บางวันก็ช้าหน่อยนะคะ วันนี้ประชุม กินข้าวกันนะพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนจ้า ช่วงเช้านี่กินโจ๊กก่อนโจ๊กกับพี่น้องต้มเส้น ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา อสม.เพิ่นมาประชุม ร้านกาแฟ ผมกับพระในหวีเด้อพี่น้องผมเขาในหวีเขาในยังก็ยังมาร้านกาแฟ ผมกับพระในหวีเด้อพี่น้องผมเขาในหวีเขาในยังก็ยัง มา นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเราคนนี้สิประมาณนี้เลยก็ไปกินแล้วก็เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ ก็จะเร็ว ก็จะเร็ว นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเราคนนี้สิประมาณนี้เลยก็ไปกินแล้วก็เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอะไรประมาณนี้แหละ ลองท้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ
เก่งๆ
ไม่ได้เอาอันกันไกลขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟต่อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ นี่แหละแต่มือแต่วันพี่น้องงานของเรานี้ก็สิประมาณนี้แล้วก็ประชุมแล้วก็เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอันนี้ประมาณนี้แหละ
ไหนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันว่ามันเจ้ามันจะอบรมบริบาล
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่นี่ จ้ะท่านในกาแฟนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้าก็สิ